เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey และคลิปโปเกมอนโกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเรามาอัปเดตกิจกรรมเดือนมีนาคมไปด้วยกันนะครับผม อย่างแรกนะครับขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมรอบนี้คลิปมาช้ามากๆเลยฮะวันที่ สิบ กว่าๆแล้วนะครับผมนะ เอาจริงๆเดือนนี้มันมีการเปลี่ยนฤดูกาลเลยครับผม อัปเดตกิจกรรมเนี่ยมาวันสุดท้ายเลยนะฮะ แต่ว่าพูดกันตรงๆ คือมันมาตั้งนานแล้วแหละ แต่ผมไม่มีเวลาทำนะ เนื่องจากโปเกมอนโกทัวร์โฮเอ็นเลยบอกตรงๆนะ <laughs> ยาวมากเลยครับผมนะ โอเค วันนี้เรามาตบทุกอย่างให้เข้าที่กันนะครับผมนะ เรามาเริ่มกันด้วยคลิปนี้นะผม แล้วจากนั้นคลิปจะลงรัวๆแน่นอนนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับผมมาพูดกันถึงเรื่องแรกกันเช่นเคยนะครับผมบอสห้าดาวครับสำหรับตัวแรกนะครับจบไปแล้วนะครับอยู่ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงแปดมีนาคมนะครับคือเจ้าทอร์นาดัสนะครับร่างยักษ์สานะครับแล้วก็ตัวต่อไปนะครับที่เราตีกันอยู่ตอนนี้นะครับผมวันที่แปดถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนานะครับผมคือเจ้าโฮโอครับตัวต่อไปนะครับผมวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบแปดมีนานะครับอยู่กับเจ้าทันดูรัสครับจากนั้นตัวสุดท้ายปิดเดือนนี้ทะลุไปเดือนหน้านะครับผมเจ้าลูเกียนะครับผมนะอยู่กับเราตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดมีนาถึงวันที่สิบเมษายนเลยครับทุกตัวมีโอกาสลุ้น shiny หมดเลยนะครับต่อไปนะครับพูดกันถึง Raid House นะครับ Raid House คือกิจกรรมตีบอสนะครับที่จัดขึ้นในทุกวันพุธนะหกโมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งนะฮะก็จะมีบอสพิเศษช่วงนั้นนะฮะเกิดขึ้นเกือบทุกยิมถ้าไม่โดนไข่แทรกนะครับโดยพุธแรกนะครับผมพุธที่หนึ่งจบไปแล้วขออภัยด้วยนะครับผมคือเจ้าทอร์นาดัสครับสำหรับพุธที่แปดและพุธที่สิบห้านะครับอยู่กับเจ้าโฮโอนะครับจากนั้นพุธที่ยี่สิบสองอยู่กับเจ้าทันดูรัสครับและพุธสุดท้ายของเดือนนี้นะครับผมพุธที่ยี่สิบเก้ามีนาคมนะอยู่กับเจ้าลูเกียครับสำหรับเรื่องต่อไปนะครับผมคือ Community Day นะครับผมเดือนนี้ยังทันนะผม Community Day เดือนนี้นะครับจัดขึ้นในวันเสาร์ที่สิบแปดนี้แล้วนะครับผมนะอยู่กับเจ้าสโรโบและสโรโบนะครับผม <laughs> ยาดงกับยาดงร่างกาล่านะครับเรื่องต่อไปนะครับผม Spotlight Hour นะครับคือกิจกรรมที่จัดขึ้นในทุกวันอังคารนะครับหกโมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งนะก็จะมีโปเกมอนพิเศษนะครับเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นนะครับแล้วก็จะมีโบนัสด้วยนะครับสำหรับอังคารแรกนะครับอังคารที่เจ็ดอยู่กับเจ้าอีบุยนะฮะนี้ผ่านมาแล้วขออภัยนะครับแต่อังคารนี้นะผมอังคารที่สิบสี่ยังทันนะโบนัสในวันนี้นะครับพัฒนาร่างและได้ อี เอ็กซ์ พี คูณสองครับจากนั้นนะครับผมอังคารที่ยี่สิบเอ็ดนะครับอยู่กับเจ้าเนียบีนะครับโบนัสในวันนี้นะครับจับไปได้ Stardust คูณสองครับอังคารสุดท้ายนะครับผมอังคารที่ยี่สิบแปดนะครับอยู่กับเจ้าอาชิมารินะครับสำหรับโบนัสในวันนี้นะครับคือจับไปได้ อี เอ็กซ์ พี คูณสองครับมาพูดกันต่อถึงไข่เมกาเดือนนี้นะครับผมตัวแรกจบไปแล้วนะครับเมกาชาลิสัตไววันที่หนึ่งถึงแปดมีนาขออภัยด้วยครับณตอนนี้ที่เราตีอยู่นะครับผมวันที่แปดถึงยี่สิบเอ็ดนะครับคือเมกาชาเลมนะครับจากนั้นนะครับผมจะเป็นเมกาฟูชิกิบานะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบแปดครับจากนั้นปิดท้ายด้วยเดือนนี้ไปถึงเดือนหน้านะครับผมเมกาฟูดินนะครับผมวันที่ยี่สิบแปดถึงวันที่สิบเมษายนครับแล้วก็เรื่องรองสุดท้ายนะครับ Research Breakthrough ของเดือนนี้นะครับซีซั่นใหม่นี้นะครับก็มอนตามนี้เลยครับก็มีโอกาสที่จะเจอพาราเซกพินเซอร์นะครับคาบิกอนนะครับฟุคามารุทิมเมียนนะครับแล้วก็นูเมล่าครับผมสำหรับเรื่องอื่นๆในเดือนนี้นะครับผมจริงๆแล้วมันมีวันที่สิบเอ็ดเนาะ Elite Raid นะครับผมของตัว เรจิดาโก้นะครับตีกันจบไปแล้วนะยังไงก็รอดูคลิปแล้วกันนะครับผมแล้วก็วันที่ห้าเนาะที่ผ่านมานู้นนะครับผมมีกิจกรรมแบบออกกำลังกายจัดๆนะจับเอบิวล่าซาวามูล่าคาโปเอล่านะครับโหเป็นการทำคลิปที่เหนื่อยมากเลยครับยังไงเดี๋ยวรอดูคลิปในช่องได้เลยนะครับผมนะตอนนี้นะครับผมก็มีกิจกรรม Festival of Color อยู่นะครับรัวตอนนี้นะครับจะใช้แล้วอยู่ได้สามชั่วโมงเลยนะครับผมนะก็ friendship จะเพิ่มขึ้นไวแบบจัดๆนะแล้วก็ถ่ายรูปตัวหมาที่มีพู่กันที่หางนะครับผมนะมีโอกาสลุ้น shiny ในช่วงนี้นะครับผมนะแล้วก็ Event ต่อไปนะครับผม Event เริ่มวันที่ยี่สิบเอ็ดนะฮีโร่ใกล้ตัวคุณบวกแก๊งร็อกเก็ตบุกนะฮะไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนตัว Shadow Registeel หรือยังนะครับผมยังไงใครอยากได้ Registeel ที่เป็น Shadow ก็รีบจัดนะครับแล้วก็มีกิจกรรมสำหรับสาย พี วี พี นะครับผมนะวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้านะครับผมนะ Go Battle Day นะครับคือโรซึงุนะครับครับผมแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผมประชาสัมพันธ์นะคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับผมก็มีกิจกรรมพิเศษนะครับที่จัดขึ้นโดยเทรนเนอร์ของ Pokemon Go นะครับรวมตัวกันนะครับผมที่เซ็นทรัลเวิลด์นะก็จัดขึ้นในวันที่สิบเก้านี้นะครับผมวันอาทิตย์นี้แล้วนะครับผมนะเวลาเที่ยงเป็นต้นไปนะก็จะไปจับเจ้าตัวของกิมิกูนะครับผมนะมีการเปิดรัวทองทั่วเซ็นทรัลเวิลด์เลยนะครับผมก็สามารถไปพบกันได้นะผมที่กิจกรรมนี้เลยนะครับผมนะผมไปด้วยแน่นอนนะครับยังไงใครมาก็มารับกระเป๋าน้องแมงสาบจากผมไปได้นะ <laughs> ยังไม่รู้ว่าจะมีอะไรไปแจกเพิ่มนะยังคิดอยู่นะเพราะว่ามันเดินทางไปไกลนะผมไม่สะดวกในการจะเอาขนมขนมไปแจกนะอย่าคิดก่อนนะว่ามีอะไรไปแจกคนที่มาร่วมสนุกกันได้บ้างนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับที่คลิปมันออกมาช้ามากๆเลยนะครับยังไงก็เดือนหน้าจะพยายามทำให้ดีกว่านี้แล้วกันนะครับผมนะด่าได้นะฮะแต่อย่าแรงครับผม <laughs> สำนึกไม่ทันนะฮะโอเคครับผมสำหรับวันนี้เท่านี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะฮะตอนนี้มี supporter ระดับนักผจญภัยนะตามชื่อที่ขึ้นนี้เลยนะครับขอบคุณเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับและใครนะพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าอยากมีชื่อขึ้นเท่ๆแบบเมื่อกี้นะกดระดับนักผจญภัยมาได้เลยนะครับใครยังไม่พร้อม support แบบรายเดือนไม่เป็นไรนะ support แบบรายรอบนะกดปุ่ม thanks หรือขอบคุณด้านล่างนี้นะครับเลือกยอดเงินพร้อมคอมเมนต์เท่ๆได้ด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นการกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับผมแล้วก็อย่าลืม subscribe ช่องเราจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่างๆของช่องนะครับแล้วก็ถ้าใจดีก็แชร์ด้วยนะครับผมนะวันนี้ไปแล้วนะขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับสวัสดี